ฮ่าฮ่าดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมเพลมาหนึ่งนะครับผมวันนี้เราจะมาโหมดเซิร์ฟเวอร์ Minecraft InfestZ นะผมซึ่งเป็นแบบ 3D แล้วก็เวอร์ชัน 1.10.2 นะครับผมซึ่งถ้า2เซิร์ฟเวอร์นี้ก็โอ้โหดูดิตามที่เห็นเลยนะครับคือแบบสวยมากนะผม 3D นะผมแล้วก็เป็นเซิร์ฟเวอร์แนวเกราะเหล็กนะครับสมดุลฟาร์มง่ายนะครับผมเน้นฝีมือครับยิงแบบเน้นแม่นนะครับผมแบบยิงหัว 1-2 นัดตายอะไรเงี้ยเป็น snipe อ่ะมันแบบฟอสซีแท้อะไรอย่างงี้เปล่าใช่ปะใช่เลยซึ่งใครจะเล่นกับผมก็ IP จะขึ้นมาอยู่บนหน้าจอเดี๋ยวนี้เลยนะครับ ไม่ได้ใครส่ง ใครมารับเลยแล้วกันนะครับคือแบบเข้ามาเซิร์ฟเวอร์นี้โดดเดี่ยวเดียวดายอ่ะคืออยากมีพวกครับก็ต้อง มีคนเชิญมาก็ต้องรับอะครับเป็นเกียรติมากที่เชิญมาโอเคครับซึ่งใครเข้ามาแล้วเนี่ยสามารถมารับของตามแพลโลไปหนึ่งได้นะผมซึ่งมันก็จะอยู่ ไหนสักแห่งใน map spawn เนี่ยแหละครับซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าแอดมินยังไม่ได้เพิ่มเลยนะผมแต่แอดมินจะเพิ่มตอนลงคลิปให้นะครับซึ่งคนดูก็ไปหาเอาเองแล้วกันนะครับผมแต่น่าอยู่แถวนี้แหละครับ อะไรครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นของฟรีนะครับผมสามารถมารับได้นะครับคนดูสามารถรับได้ก็สำหรับผู้เล่นใหม่นะผมก็มารับไปยิงกับคนในเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับอันนี้เป็นรับของออนไลน์น่าจะเป็นดอลลาร์นะครับผมรับเลยนะครับที่จริงผมรับไปแล้วอันนี้เป็นของฟรีนะผมสามารถไปรับได้นะครับอันนี้โอ้โหนี่เกาะเหล็กว่ะเฮ้ย แจกซิกเลยเหรอ อันนี้ก็จะเป็นกล่องกระดูกน้องมังกรก็สามารถสุ่มพวกเซตฟาร์มเซตอะไรอย่างงี้เอาไปลงเล่นได้นะครับ ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งลงไปเล่นนะเอาไปฟาร์มก่อนนะผมฟาร์มไม่ได้ของนะโหดแล้วก็เอาไปลงเล่นก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็น ที่สุ่มเซตนะผมใช้ครั้งละ100 GC ซึ่งเรามี 9,900 GC นะครับซึ่งเยอะมากๆนะผม โอเคโอ้โหได้ซิก เอาซิกมาก่อนละกันนี่เศษผสมไอเทมมาก่อนละกัน ไม่รู้เกิดหรือเปล่า แล้วใครบันดันเลยโธ่อันนี้เป็นเติมเงินคูณ2นะผมสามารถมาเติมเงินกันได้นะครับเติมเงินทุกเสาร์อาทิตย์นะครับผม ใครยิงวะ อย่าให้รู้นะซึ่งมาเติมเงินคูณ2ได้นะผมคูณ2ทุกวันเสาร์กับอาทิตย์นะครับ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์นี้มีกิจกรรม War Clan ด้วยนะผมเป็น War Clan 5 vs 5 นะครับผมก็คือ 5v5 นะครับซึ่งแบบว่าไม่ให้แบบคนดูแบบ เหงาอะไรอย่างนี้นะผมคนแอดมินก็จัดกิจกรรม War Clan นะครับซึ่งก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะผมจะได้สนุกสนุกด้วยนะครับไม่แค่มีแค่ยิงเดียวก็มี War Clan ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบเลื่อนขั้นนะครับผมซึ่งอันนี้คือแบบว้าวเลยนะครับก็คือแบบว่ายิ่งเราคิวมากเนี่ยคือมันคิวเรามีประโยชน์นะครับผมก็คือเราสามารถเลื่อนขั้นได้นะครับไม่รู้ว่าเอาไปแลกของได้หรือเปล่าแต่ถ้าเลื่อนขั้นอย่างนี้มันก็ต้องมีแลกของนะแต่แบบที่แน่คือได้อะไรได้ความเท่นะครับเอาไปโก้คนในเซิร์ฟนะครับผมแบบ rank กับ Predator ครับน้องๆอะไรอย่างเงี้ยส่วนพี่ rank อะไรอ่ะ โอ้ rank bronze แล้วก็อันนี้จะเป็นกฎของเซิร์ฟเวอร์นะครับมาอ่านก่อนจะเล่นด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะแบบว่าทำผิดพลาดในเซิร์ฟเวอร์โดนแบนได้นะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับเมื่อเราแบบว่าฟาร์มเงินมาได้แล้วนะผมเราสามารถมาซื้อยาได้นะครับเอาไปแบบว่าไปลงได้นะผมไม่ต้องเป็นต้องพิมพ์ shop เอา GC ไปซื้อนะครับเราสามารถเอาดอลลาร์ไปซื้อได้นะครับผมโอเคซึ่งมันก็มีปืนด้วยนะครับปืน ขายด้วยนะผมปืน FN Scar Knight หรือว่า 6 นะครับผมปืน 6 นะครับนี่แล้วก็เป็นเซตต่างๆมากมายให้เราแบบว่าฟาร์มแล้วก็มาเล่นเฮ้ย ปืนอะไรวะโอ้โหปืนชีตโอ้โหปืนโปรดผมเลยนะครับคนดูอันนี้จะเป็นแบบว่าห้องแลกของนะครับเราสามารถมาแลกของได้นะผมก็ระวังเกรียนกันด้วยนะครับซึ่ง เกรียนเซิร์ฟเวอร์นี้ผมว่าเยอะแน่นอนนะครับเพราะคนเยอะก็ต้องมีเกรียนเยอะตามไปด้วยโอเค โอเคครับคนดูครับเดี๋ยวเราจะลงไปฟาร์มกันนะผมซึ่งเราสามารถพิมพ์ shop เพื่อที่จะเอาเงินมาซื้อของได้นะครับผมต้องแต่ว่าต้องใช้ GC ซื้อนะครับแต่ผมว่า GC น่าจะหาได้จากในเกมมากกว่าเพราะว่าถ้าเป็น shop อย่างเงี้ย ผู้เล่นสายฟรีเขาก็แบบซื้อไม่ได้ใช่ป่ะน่าจะแบบหาได้จากเกมแหละครับโอเคเดี๋ยวเราจะแบบว่าหาเห็นคนข้างหลังแล้วท้อเลยเขาจะมีคนตามผมป่ะอันนี้คือที่ผมใส่เซตนี่จะเป็นเซตเติมเงินนะครับผมก็คือแบบเซตแบบ เกราะเหล็กที่มันอัปเกรดขึ้นมาหน่อยนะครับเป็นเซตเติมนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะลงมิสซิตี้โอเคนี้ก็อยู่
เธอน่ะรู้จัก ความรักไหม
เฮ้ยอะไรวะโอเคครับนี่ map Big City นะครับผมเมื่อกี้คืออะไรไม่มีคน อ๋อคนใน clan ว่ะเฮ้ยเราเจอคนใน clan เดี๋ยวจะมาฟาร์มกันนะผมว่าเราจะแบบอัตราการ drop กล่องจะดีไหมโอเค let's go โอ้โหเย้มาถึงกันได้ FN Knife ครับเชื่อแล้วอ๋อ SCAR Night นะครับผม SCAR กลางคืน ก็ประมาณนี้นะครับกับการเปิดกล่องก็สายฟรีก็สามารถมาเปิดกล่องเอาไปเล่นได้นะครับเหมือนคนเนี้ยคนนี้ก็สายฟรีใช่ป่ะใส่เซตแบบ สายฟรีแต่ดูมีราคาจังเลยโอเคนะครับซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้มีบอสด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้หาทางลัดนะครับก็คือให้บินดึงไป ไอ้บินครับเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ยกูแตกโอ้โหใครแม่งลอยวะว่าแล้วต้องมีคนมาลอยผมมาครับโอ้เซตเติมแตก โอ้ โอเคครับคนดูครับตอนนี้เราก็อยู่ safe zone 2เรียบร้อยแล้วนะผม
เธอน่ะรู้จัก ความรักไหม
อะไรวะไม่อยู่ดีก็พูดโอเคครับซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้ไม่มีบอสนะครับผมเข้าใจผิดนะครับแต่แอดมินได้รับประกันว่าภายอาทิตย์นี้จะ อัปเดตบอสมาให้ ฟาร์มกันนะผมก็รอได้เลยนะครับซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ก่อนสนุกมากนะครับผมตอนนี้ก็ได้แบบก็สวยกว่าเดิมด้วยนะครับก็มาเล่นกันได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแบบลองยิงนะครับยิงไก่ อุ้ย โอ้โหส้นตีนอีกแล้วส้นตีนเป็นร้อยเวลาลงก็ระวัง snipe ด้วยนะครับเพราะว่ามันอันตรายนะครับน้องๆ อุ้ย มาดิ อยากโดนอยากโดนนี่มีใครเข้ามาผมแล้วอะครับอุ้ยอันนี้คนใน clan เอ้าแตกโอ้ กูแตกแล้ว โอเคซึ่งตอนนี้ผมลง snipe เลย
เธอน่ะรู้จัก ความรักไหม
โอ้โหมึงโคตรขัดจังหวะเลยรู้จักความรักกูรู้เฮ้ย เฮ้ย snipe โอ้ยไอ้เหี้ย กูแตกโอ้โหแม่งลงไป10 วิโอ้ มันเป็นเพราะไอ้คนพูดเมื่อกี้ใครแม่งพูดว่าไม่ได้ยินเสียงเลย อะไรวะโอเคครับคนดูครับซึ่งเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยเราต้องมี clan นะครับผมซึ่งผมแนะนำให้คนดูที่เข้ามาใหม่เนี่ย ผูกมิตรเอาไว้เยอะๆนะครับจะได้แบบว่า อิ่มกันง่ายๆนะครับผมเพราะว่าถ้าเราแบบว่าไปแบบเนี้ยคือยังไงก็แตกครับไปคนเดียวไม่ไหวจริงครับผมโอเคครับคนดูครับซึ่งตอนนี้ผมก็มี clan ใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะลง airport แล้วกันนะครับ airport ครับ
เธอน่ะรู้จัก ความรักไหม
เฮ้ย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 นี่คนใน clan ผมปะเนี่ย ปึ๊บ น่ากลัวว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยิงมันยิงเฮ้ย เล่นลิ้นนะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ โป้ง แตก เอาว่ะเฮ้ยรอบหนึ่งเกิดแล้วครับอันนี้นะคนใน clan ผมปะใช่คนใน clan ไม่งั้นพวกเขายิงผมไม่ได้ละ โอ้เขากำลังบวกข้างบนเลยครับเดือดเลยครับ อุ้ยอุ้ยโอ้แตกเฮ้ยมันโป๊ป่ะวะเฮ้ย โอ้โห option มันยิงผม3 รอบแล้วนะมันจะหดเดือดปลาคนเนี้ย ผมจะลงเป็นเซตสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่าถ้าผมแจกมากกว่านี้นี่ คนในเซิร์ฟเวอร์น่าอิ่มเกินไปนะครับคือแบบเดี๋ยวไอ้บินด่านะครับคนดู <laughs> โอเคที่เราลง snipe นะผมขอบินไกลก่อนที่คนจะมาเยอะนะครับมาดิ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 ครับแตก เซตเติมแตกโอ้โหไม่ได้เก็บโอ้โห ถือว่าแจกละกัน อุ้ยเกือบแตกโอ้เกือบแตก ถ้าแตกที่จะร้องไห้แล้วนะ เรียบร้อยโอ้โห เริ่มไป 1,000 เมตรโคตรแม่น เรียบร้อยโอ้โห เอาไปเฮ้ยผมเริ่มเล่นเป็นแล้วครับซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้ก็ผมเริ่มจับทางได้แล้วคือมันจะแบบบู๊อย่างเดียวไม่ได้นะผมเราต้องแบบเห็นปะแอดมินจะแบบวางบังเกอร์ไว้เยอะๆนะครับเพื่อแบบว่าให้เราแอบนะครับผม แตก แตก เอ้ย เอาซื้อสุนอยู่ โอ้โหร้องไห้อะไรเงี้ย What the fuck? โอเคครับผมลง Desert นะครับผมซึ่งเราลง map ใหญ่ดีกว่าลง safe zone นะครับ safe zone มันแบบมีแต่คนดักนะครับผมมันไม่ค่อยมันนะครับต้องอย่างนี้นะครับผมซึ่งผมขอแทรกกลวยตาหนึ่งนะครับ ก็คือ ผมเริ่มเล่นไปละผมบอกเลยว่าคนดูรอดู step กอล์ฟผมเลยผมจะแบบจุกคิงนะครับ Desert แต่คนโอ้ยโอ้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  my god ตั้งหลักก่อนดิเฮ้ยที่เผลอเกินเพียยินก่อน อยู่ไหนวะยังไม่เห็นตัวเลย อุ้ยมันเห็นละมันเห็นผมละ เฮ้ยเฮ้ยมันมีพวกแล้วเฮ้ยต้องรีบบวก แตกสวยสเติมแตก ในช็อตในช็อตแตก เอ้ยยิงไม่โดนวะ คนใน clan เหรอ เอาแตกสวยเฮ้ยเอ็นมึง เรียบร้อยสไนแตก อุ้ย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  โอ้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 ยโอ้โอ้ให้พอมงเล่นโอ้ ไอ้เหี้ยกูแตกอุ้ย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 รอเฉย แตก มาดิครับ มาดิครับ แตก อุ้ยเกือบตาย แตก นี่คนในแคน อุ้ยไม่เพียบไม่บึ้ม นี่คนในแคนครับโอ้ยคนในแคนผมเริ่มมาแล้วว่ะ เฮ้ยเริ่ม1คิวกี่ตัวเนี่ยโอ้โห20 กว่าตัวแล้วครับโอ้ย ผมแม่งพูดไม่ได้เลยพูดปั๊บก็แตกอุ้ย
You serious?
โอเคครับคนดูครับซึ่งใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะผมให้ถึง40ไลค์นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่สนุกมากนะครับเมื่อกี้ที่ผมตายบ่อยอาจจะเป็นเพราะว่าเล่นไม่เป็นนะผมแต่พอแบบเริ่มแบบเล่นเป็นแล้วอ่ะก็คือแบบ โหดเลยอะครับน้องๆ kill ไว้20กว่าตัวแล้วมั้งเนี่ยโอเคซึ่งใครอยากเล่นก็ IP ขึ้นมาเลยนะครับเซิร์ฟเวอร์ชัน 1.10.2 แล้วก็แท็ก 3D นะผมเซิร์ฟเวอร์ InfestZ นะครับผมใครอยากเล่นก็มาเล่นได้นะครับมีของตามไพโร1ด้วยนะครับผมของตามเป็นอะไรก็ เข้ามารับกันได้ผมแล้วก็คนในเซิร์ฟเวอร์คือแบบเยอะมากๆนะครับไม่ต้องกลัวแบบว่าจะไม่มีคนยิงนะครับผมสายเติมอยู่ได้สายฟาร์มก็อยู่โคตรดีนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่นะครับผมอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับโอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายครับ